ตัวเองนะคะเข้ามาในธุรกิจ Amway นะคะย้อนกลับไปนานนิดนึงนะคะก็คือตอนปีสามนะคะก็ความจริงเนี่ยตั้งใจนะคะมาชวนเพื่อนนะคะออกจากธุรกิจ Amway นะคะเพราะเพื่อนเปิดใจก่อนนะคะแต่หลังจากนั้นนะโชคดีค่ะที่เราเข้ามานะคะแล้วก็เปิดใจฟังนะคะเราเลยได้เข้ามาอยู่ในธุรกิจ Amway นะคะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ ตื่นเต้นนะฟังพี่สีนุกนะคะ ฟังจอร์จนะคะ จอร์จใช้เวลาไม่หมดด้วยนะคะ ก็ อิงนะคะ จบการศึกษาแล้วนะคะ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ จบภาควิชารัฐศาสตร์นะคะ วันนี้นะก็ อยากแบ่งปันนะคะ ในมุมมองของการทำธุรกิจ Amway นะคะ ว่าถามก่อนนะคะ ใครคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนธรรมดาบ้าง มีไหม อ่านะคะ จะบอกว่าเราพวกเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะก็อยากแบ่งปันนะคะว่าธุรกิจนี้นะคะเป็นหนึ่งธุรกิจนะคะที่ตัวเองเองนะคะได้โอกาสนะคะตอนที่เราเรียนนะคะมหาวิทยาลัยนะคะตามวิทยาเมื่อกี้เลยนะคะก็เปิดใจนะคะจากเพื่อนสนิทนะคะจริงๆไม่ได้เรียกว่าเปิดใจดีกว่านะคะก็เพื่อนอิงนะคะตั้งใจเนี่ยเข้ามาดูศึกษาธุรกิจนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะใครเป็นเด็กไม่ค่อยตั้งใจเรียนมีไหมคะ มี นะคะก็เราก็พวกเดียวกันนะคะก็ตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเพื่อนเราเนี่ยนะคะไม่ได้ค่อยไป hang out กับเราหลังเลิกเรียนนะคะเราก็เลยวางแผนนะคะอยากชวนเพื่อนออกจากธุรกิจนะคะมีใครในนี้ตั้งใจมาดูเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อเอาเอาเพื่อนออกจากธุรกิจไหมคะไม่มีเนาะนะคะก็วันนั้นนะคะก็ไม้นะคะต้องขอบคุณเลยนะคะก็ขอบคุณนั่งในที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณไม้จักรพลบัวโฮมนะคะอ่านะคะก็เป็นผู้เปิดโอกาสนะคะที่นะคะเข้าทำให้เราเข้ามาในธุรกิจนี้นะคะหลังจากนั้นนะโชคดีนะคะเปิดใจฟังนะคะแล้วก็ตั้งแต่ตอนนั้นมานะคะเราก็ตั้งใจทำธุรกิจเป็นต้นมานะคะก็ต้องบอกนะคะว่าจุดเปลี่ยนของอิงจริงๆนะคะรูปที่เห็นนี้นะคะก็เป็นรูป อิงกับคุณแม่นะคะอิงเนี่ยเข้ามาในธุรกิจ Amway นะคะก็ที่บ้านไม่เห็นด้วยมีใครในที่นี้เข้ามาใน Amway แล้วคนรอบข้างไม่ค่อยเห็นด้วยมีไหมคะ เออเยอะนะคะก็ตอนนี้เห็นด้วยยังคะ ก็ยังเนาะก็ <laughs> อิงนะคะก็ ใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยนะคะกว่าที่บ้านจะเห็นด้วยนะคะก็วันนั้นนะคะอิงเจอธุรกิจ Amway เนี่ยที่บ้านก็แอนตี้นะคะอิงเนี่ยเป็นลูกคนกลางนะคะพี่ชายเนี่ยเวลาแบบประชุมผู้ปกครองเนี่ยก็จะไปเนาะพี่ชายก็บอกคำนึงกับป๊าป๊านะบอกป๊าไม่ต้องไปห้ามอิงมันหรอกนะคะเดี๋ยวอิงมันก็เลิกแหม นะคะ จนตอนนั้นจนถึงตอนนี้นะคะก็เลยบอกให้พี่ชายเปลี่ยนคำพูดนะคะก็วันนั้นนะคะอิงชอบคำนี้คำหนึ่งเนาะเขาบอกว่าเรานะคะต้องตั้งเป้าหมายในชีวิตนะคะให้ดูว่าวันนี้ไม่ได้ดูที่หน้าตักว่าเราเรียนจบอะไรมาถูกไหมคะแต่ให้เราอยู่ในธุรกิจนี้ข้อดีคือให้เราตั้งเป้าหมายแบบสิ่งที่เราอยากจะได้จริงๆอะนะคะโชคดีนะคะถ้าตอนนั้นอิงตั้งเป้าหมายแบบที่เราเรียนมาแล้วเราจะเป็นอะไรนะอิงจบรัฐศาสตร์นะคะความคาดหวังเนี่ยของคุณพ่อคือปลัดเรารู้จักปลัดไหมคะ <laughs> ไม่ขิงนะปลัดเฉยๆนะก็ตอนนั้นเนี่ยก็คุณพ่อนะคะคือแบบว่าอยากให้เรียนปลัดเนาะสอบปลัดนะคะเป็นข้าราชการนะคะ ก็ตอนนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบโหไม่ได้สนใจนะคะก็อยากจะหาอะไรทำเพิ่มนะคะจนที่บ้านนะคะไม่เห็นด้วยขนาดที่ว่าเราเรียนจบนะคะก็เลยใส่ชุดตามรูปนี้เลยนะคะก็คือซื้อแฟรนไชส์เซเว่นนะคะ พูดได้นะคะ <laughs> ก็พูดไปแล้วนะก็ซื้อแฟรนไชส์นะคะเซเว่นให้เนาะนะคะเพื่อให้เราเนี่ยนะคะได้มีธุรกิจนะคะโดยไม่ต้องทำแอมเวย์เป็นไงนะคะตอนนั้นเนี่ยก็โชคดีนะคะโชคดีมากๆเลยนะที่วันนั้นเราเลือกถูกนะคะเลือกที่จริงๆเนี่ยบางคนบอกว่าเออทำไมตอนนั้นไม่ทำเซเว่นนะคะแล้วก็ทำแอมเวย์ควบคู่ไปด้วยนะคะคือเวลาที่บ้านแอนตี้เนี่ยนะคะคือแอนตี้แบบหัว หัวชนฝานะคะคือ นั่งกินข้าวด้วยเนี่ย บรรยากาศมันจะค่อนข้างมาคุอ่ะเราเคยอยู่ใกล้ๆกับคนที่แบบแอนตี้ธุรกิจไหมมีเนาะมันจะมาคุนะคะแต่วันนั้นนะคะก็เลยบอกที่บ้านนะคะว่าเอออิงขอทำแอมเวย์นะเพราะอะไรนะวันนี้เดี๋ยวจะมาบอกนะคะว่าทำไมนะคะเราถึงเลือกเครื่องมือนี้นะคะในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเองนะคะก็ตัวอิงเองนะคะเข้ามาในธุรกิจนะคะสิ่งแรกนะคะที่อิงตั้งใจนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยนะคะคือนิสัยนะคะ <laughs> ไม่ใช่นะจริงๆนิสัยนั่นแหละนะคะคือเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นคนใจร้อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เข้ามาในธุรกิจแอมเวย์เนี่ยเขาบอกให้ฟังมากขึ้นนะคะเราก็ฟังนะคะได้ข้อมูลนะอันนี้พอเราเปลี่ยนนิสัยเสร็จปุ๊บนะคะเรามาเปลี่ยนอันที่คนอื่นเขาเห็นง่ายที่สุดนะคะนั่นก็คือรูปร่างภายนอกนะคะก็อันนี้เป็นรูปอิงเองนะคะสองรูปเนี่ยที่เป็นชุดยีนนะคะห่างจากรูปที่ทำธุรกิจแอมเวย์เนี่ยห่างกันสิบปีเลยนะ คือแบบเราว่าตอนนี้หน้าเด็กกว่าตอนชุดยีนไหมคะ โอ้โหขอบคุณค่ะนะคะ มากค่ะนะคะก็ <laughs> แอบตอนแรกแอบคิดนะคะว่าแบบโอ้เราเอารูปสมัยก่อนมาเนี่ยนะคะ คนจะจำได้ไหมนะคะ ก็ให้รู้ไว้นะคะว่าจริงๆเนี่ยต้นทุนมาเท่าไหร่ไม่เกี่ยวนะคะ ก็สินค้านะคะ เปลี่ยนแปลงคนได้มากๆจริงๆนะอิงก็เปลี่ยนแปลงทั้งหุ่นแล้วก็ผิวนะคะ ในการทำคอนเทนต์ของอิงนะจุดเริ่มต้นง่ายๆนะคะคือเราใช้สินใช้สินค้าดีนะคะจนจนเป็นภาษากายอะนะคะคือเราไม่ต้องพูดว่าเราเราเราขายอะนึกออกไหมคะแต่ว่าเราใช้อะให้เพื่อนทักแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะตัวเองเองนะคะก็โพสต์รูปนี้ลงไปนะคะคือก็เป็นโพสต์ที่เรียกว่าทำยอดขายให้เราปีปีหนึ่งก็ สามสิบสี่สิบ ล้านนะเออนะคะก็เราว่าคุ้มไหมคุ้มนะคะจริงๆเราไม่ใช่ดารานะวันนี้เนี่ยเออแอมเวย์ไม่ได้แบบจ้างเราโพสต์ถูกไหมคะแต่วันนี้เราโพสต์นะคะเพราะว่าเราเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะอิงก็เนี่ยค่ะเปลี่ยนทั้งหุ่นทั้งผิวนะคะแล้วก็ตั้งใจทำคอนเทนต์นะคะใครเป็นคนชอบเที่ยวบ้างคะ โอ้ยชอบใช่ไหมคะก็อิงก็เป็นคนหนึ่งเนาะชอบเที่ยวนะคะไม่ใช่ในต่างประเทศนะคะในไทยก่อนเนี่ยแหละนะคะโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็ตั้งใจนะคะตั้งใจทำธุรกิจแล้วก็ตั้งใจเที่ยวด้วยนะคะเพราะว่าเราทำออนไลน์ไงถูกไหมคะออนไลน์คืออยู่ที่ไหนก็ได้ใช่ป่ะคะ แล้วก็อิงเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่พอยุคโควิดเนี่ยเราก็พอไปเที่ยวเนี่ยก็พกบอดี้คีไปด้วยนะคะคือไม่ได้พกไปทำคอนเทนต์นะเอาจริงคือพกไปกินนี่แหละเพราะตื่นไม่ค่อยทันมื้อเช้าโรงแรมนะคะก็เป็นคนหนึ่งที่ก็กินบอดี้คีเนี่ยมื้อเช้าเนี่ยมาตลอดนะมันธุรกิจนี้เนี่ยถ้าถามว่าได้อะไรมากสุดนะอิงว่าอิงอ่ะได้เรื่องการเปลี่ยนแปลงตัวเองอันนี้คือมากที่สุดนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยการพูดหน้าห้องแบบแบบคนเยอะๆแบบนี้นะคะเมื่อกี้แบบพี่สิงห์นุกบอกว่าพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมอิงนี่แบบมาเออยืนขำยืนยิ้มอย่างเดียวเลยนึกออกไหมแต่วันนี้นี่พูดเยอะสุดเลยนะคะก็เนี่ยก็ทำคอนเทนต์แบบนี้นะคะแล้วก็ให้ดูนะคะรูปอดีตนะคะ อดีตในการทำแบบโซเชียลมีเดียนะคะคือมันไม่มีใครเก่งตั้งแต่แรกจริงๆนะคือเมื่อก่อนเนี่ยเอ่อก่อนที่อิงจะเรียน Amway Creator นะคะคือ ไอ จี ก็อยากโพสอะไรก็โพสนะคะแล้วก็เออใครจะดูก็ดูแล้วไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยพอเราเข้ามาเรียนมากขึ้นนะคะเรารู้ว่าทุกวันนี้เราทำ marketing เนี่ย ให้กับแบรนด์อื่นๆตลอดเวลาแล้วว่าจริงไหมคะ วันนี้เราไปคาเฟ่เราเช็คอินไหมคะ เจ้าของร้านให้เปอร์เซ็นต์ไหมคะ ไม่ให้หรือว่ามีใครให้อ่าไม่มีถูกไหมคะเราไปที่พักสวยๆเราเช็คอินไหมคะ เช็คอินถูกไหมคะวันนี้แบบว่ามี marketing คนไหนมาติดต่อให้แบบเงินหลังบ้านไหมไม่มีถูกไหมคะวันนี้เราทำ marketing นะคะให้กับแบรนด์อื่นๆเนี่ยเยอะมากเลยนะวันนี้เราแค่เปลี่ยนนะคะจากการทำ marketing ให้กับแบรนด์อื่นเนี่ยมาเป็นรายได้กระเป๋าของเราดีไหมดีนะคะก็อดีตเนี่ยก็ ไอ จี แบบนี้เลยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็ดีขึ้นไม่ได้ดีที่สุดนะคะ คือเมื่อก่อนไม่เข้าใจคำว่าคุมโทนนะคะ ปัจจุบันก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ก็เออมีใครไม่ค่อยเก่งศิลปะไหมนะคะ ก็เออเอาเป็นว่า ไอ จี เราละกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาแบบความ happy นะคะ แต่ก็มีเรื่องราวมากขึ้นนะคะ สื่อสารด้วยรูปรูปภาพได้ดีมากขึ้นนะ หลังจากที่เราเราได้เรียนนะ ตัวเองเนี่ยพอเข้ามาในธุรกิจนี้นะคะ ถ้าย้อนไปเนี่ยเราทำเซเว่นนะ สิ่งที่เราจะได้รับนะคะ มันมันมีแค่เงินกับขยายขยายสาขาค่ะ เวลาหรือว่าการที่เราจะให้น้องสาวเราเนี่ยมา ลงทุนเปิดอีกหนึ่งสาขาเนี่ยที่บ้านก็ต้องลงทุนเพิ่มถูกไหมคะ แต่วันนี้นะคะก็อิงเองนะคะก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่เราได้รับจากธุรกิจนี้ละกันเนาะก็เรานะคะก็มีโอกาสได้ทำธุรกิจ Amway นะคะเหมือนธุรกิจครอบครัวเลยนะคะก็น้องสาวแท้ๆนะคะก็เป็น Founder Platinum นะคะก็อยู่ในห้องนี้ด้วยแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องนะคะน้องบีมนะคะก็เป็นเป็นไพลินนะคะก็อยู่ในห้องนี้ด้วยนะคะก็เนี่ยเราลองนึกภาพดูถ้าวันนั้นอิงทำเซเว่นนะคะมากสุดของน้องสาวนะคะก็น่าจะเป็นรองผู้จัดการเนาะเพราะเราเป็นผู้จัดการแล้วนะคะก็เราก็จ้างน้องถูกไหมแต่ว่าในที่นี้นะคะบางเดือนเนี่ยน้องสาวได้เงินเท่าเราเลยเออนะคะคือมันมันมันดีตรงนี้นะคือผลลัพธ์อีกเรื่องหนึ่งนะคะก่อนที่เราเนี่ยจะได้ความสุขเวลาที่ปลายทางธุรกิจ Amway ให้นะคะเราเราเราได้ในเรื่องของความสนุกอะ มันสนุกจริงๆนะความท้าทายของอิงนะคะในตอนแรกเนี่ยคือเรื่องของที่บ้านนะคะพอเราอ่ะไม่ได้มองว่ามันเป็นข้อจำกัดอะว่าที่บ้านเนี่ยไม่เห็นด้วยแล้วเราจะประสบความสำเร็จไม่ได้นะคะหลังจากนั้นน่ะเรา unlock เลยนะเรารู้สึกว่าเออจริงๆแล้วอ่ะเออที่บ้านอ่ะพูดด้วยความหวังดีนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยชีวิตเราต้องเลือกเองแล้วว่าจริงไหมจริงนะคะก็ตอนนั้นนะคะก็เนี่ยเข้ามาทำนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆนะคือออฟฟิศอยู่ที่ไหนก็ได้ วันนี้ใครทำงานประจำบ้างคะ อ่าทำนะคะเราว่าถ้าวันนี้นะคะงานประจำออฟฟิศอยู่ที่ไหนก็ได้ดีไหมดีแต่ว่าเรารู้ป่าวว่าธุรกิจแอมเวย์อ่ะเป็นอย่างเงี้ยมาสามสิบมานานมากแล้วอ่ะมาหลายปีแล้วนะคะที่ออฟฟิศมันอยู่ที่ไหนก็ได้อ่ะเราไม่มีออฟฟิศนะคะมีคอมหนึ่งเครื่องนะคะกับเน็ตดีๆนะต้องย้ำว่าเน็ตดีๆนะคะก็เน็ตดีๆด้วยนะคะแล้วก็โทรศัพท์มือถือแค่นั้นเองนะคะเราก็ขยายธุรกิจได้แล้วนะคะสิ่งที่ได้รับอันถัดไปเนาะคือ นอกจากความสุขความสนุกที่เราได้ทำกับญาติๆพี่ๆเพื่อนๆนะคะอีกเรื่องหนึ่งเนาะเป็นเรื่องที่อิงว่างานทุกงานให้เงินแล้วว่าจริงไหมคะ งานทุกงานเนี่ยมีคุณค่าแล้วก็ให้เงินนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่งานทุกงานที่มันให้อิงเร็วขนาดนี้ละกันนะคะ อิงก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เอาธุรกิจที่บ้านนะคะ แล้วก็เลยตั้งใจนะคะ เก็บเงินนะคะ จากธุรกิจแอมเวย์ทั้งหมดเลยนะ คือเก็บเงินทั้งหมดเลยนะ จากธุรกิจนะคะ แล้วก็ซื้อนะคะคอนโดเงินสดตอนที่เป็นโควิดปีแรกอะ เออนะคะ แล้วก็คือเป็นความภาคภูมิใจละกันเนาะ มันเป็นเหมือนน้ำพักน้ำแรงเราที่แบบว่าเออตอนนั้นเรา เรา ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรนะคะ แต่ว่าอยู่ในธุรกิจแอมเวย์เนี่ยพอเก็บเงินนะคะเขาก็สอนให้เราเก็บเงิน เก็บเงินเยอะขึ้นเนี่ยเราก็แบบเออมีอะไรที่เราอยากได้เราก็ตั้งใจซื้อนะคะ อีกอันนึงนะคะก็เพิ่งนะคะเพิ่งซื้อบ้านนะคะ พอเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยเราเริ่มสวยใช่ไหมคะ พอเริ่มสวยเนี่ยก็มีคนไปจีบเป็นธรรมดานะคะ ก็ ก็ก็มีแฟนนะคะ ก็ตั้งใจนะคะสร้างชีวิตเนาะอีกเรื่องหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมาเนี่ย ได้ความสุขได้เงินแล้วเนี่ยอีกอีกอันหนึ่งที่ชอบมากๆเลยนะคือได้ดูแลคนที่เรารักอะงานอื่นๆนะอิงไม่รู้ว่าได้ดูแลคนที่รักมากน้อยขนาดไหนนะแต่วันนี้อิงดูแลที่บ้านนะไม่แพ้แบบไม่แพ้แบบคุณหมอที่แบบเขาดูแลคนไข้อะนะคะคือป๊าป๊าอิงเนี่ยก็เอ่อเมื่อก่อนไม่ค่อยดูแลตัวเองนะคะแต่พอเรามาเริ่มทำธุรกิจนะคะเราก็ให้ป๊าป๊านะคะดูแลตัวเองหม่าม้าดูแลตัวเองแบบดีมากๆนะคะให้กินนิวทริไลท์นะคะใช้อาร์ติสตี้นะคะก็เนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อความเนี่ยเวลาอะไรหมดนะคะป๊าป๊าก็จะบอกประภัสสรอันนี้หมดแล้วนะนะคะเออซื้อมาด้วยนึกออกไหมคะนะคะก็ก็กินนะคะได้ดูแลคนที่เรารักเนอะได้ให้สุขภาพเขานะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะที่ตัวเองเนี่ยได้โอกาสเนาะได้ที่ เมื่อก่อนเนี่ยเรา เราเจอแอมเวย์ตอนเรียนใช่ไหมคะเที่ยวมากสุดเนี่ยกับที่บ้านคือเอเชีย เอเชียก็รวมประเทศรอบข้างเราด้วยนะคะก็เนี่ยใกล้ๆเนี้ยนะคะแต่พอเราทำธุรกิจแอมเวย์นะคะปัจจุบันเนี่ยเที่ยวกับแอมเวย์เนี่ยเกินสิบห้าประเทศแล้วอะโอ้ยนะคะก็คือ ไม่นับในเอเชียด้วยเนาะนะคะก็ได้เที่ยวกับแอมเวย์เยอะมากๆนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งทริปนะคะที่ภาคภูมิใจละกันนะคะก็พาป๊าป๊านะคะเราย้อนกลับไปเนี่ยป๊าป๊า anti นะนะคะ แต่ พอ anti วันนั้นนะคะเราไม่ได้อย่างที่บอกนะไม่ได้มองเอาเป็นข้อจำกัดนะคะเราเอามาเอามามาเป็นแรงบันดาลใจนะแรงผลักดันนะคะในการทำธุรกิจนะคะก็ พาป๊าป๊านะก็ตั้งใจเนาะพาป๊าป๊านะคะไปเมดิเตอร์เรเนียนนะคะล่องเรือสำราญกับแอมเวย์นะคะก็ไปคืนรอยยิ้มนะคะวันนั้นเนี่ยอิงขึ้นเรือไปนะคะอิงก็ถามป๊าป๊าเนาะ ป๊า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 จำได้ไหมนะคะป๊าป๊าเคยบอกให้อิงอ่ะเลือกระหว่างแอมเวย์กับป๊าป๊าด้วย ป๊าป๊าหันมานะคะแล้วก็บอกว่า บ้าใครจะไปพูดแบบนั้น คือมัน feel นี้เลยอ่ะ มัน feel แบบว่า เอ้า อะไรวะนะคะป้าป้านั่นแหละเป็นคนพูดนะคะเขาแต่เขาก็ happy นะคะเพราะทริปเรือเนี่ยมีคาสิโนนะคะป้าอิงก็หน้าแดงแต่แปดโมงเช้านะ ก็ happy มากเลยนะคะ ก็หลังจากนั้นนะคะ ก็ปีถัดไปนะ ก็ไปบอกมาม่านะคะ ว่าแบบเออมาม่านะคะเออเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยพาไปนับแกะที่นิวซีแลนด์นะคะมาม่าอิงเนี่ย anti นะ เป็นคนเปิดเซเว่นให้นะคะมาม่าบอกว่า ไม่ไปหรอก สวนผึ้งก็มี เออนะคะ ปีถัดไปเราก็เลยให้มาม่าไปสวนผึ้งก็ไม่ใช่นะคะก็ หลังจากนั้นนะอิงก็นับจบทริปนะคะนิวซีแลนด์นะคะก็ไปเที่ยวกับแอมเวย์เนอะนะคะไปเที่ยวกับแอมเวย์เนี่ยเป็นการท่องเที่ยวที่มันไร้กังวลจริงๆนะคะ เพราะว่าเราชวนใครไม่ได้เนอะ <laughs> เพราะว่าคนที่ไปก็แอมเวย์หมดนะคะ ก็มันก็ไร้กังวลหนึ่งเรื่องคือมี pocket money ให้ด้วยอะดีป่ะดีนะคะ แล้วก็แต่ที่นิวซีแลนด์นะคะ ก็ไม่ได้พาหม่าม้าไปเนาะนะคะ เพราะหม่าม้าบอกหม่าม้าเล่นไม่ได้สักอย่างเลยนะคะ ก็ ปีถัดไปเนี่ยก็เลยพาหม่าม้านะคะ ไปฝรั่งเศสนะคะ ก็เป็นทริปที่แบบว่าเอ่อเรียกได้ว่าประทับใจมากๆนะคะ เพราะเพราะเป็นงาน gala dinner นะคะที่แอมเวย์จัดให้นะคะในพระราชวังแวร์ซายนะคะ ก็ พอกลับมาเนี่ยก็มีนักฟุตบอลนะคะระดับโลกเนี่ยพาภรรยาไปในพระราชวังใช่ไหมคะอิงก็ส่งให้หม่าม้าดูนะคะ ก็บอกหม่าม้าเนี่ยหม่าม้าไม่ได้เป็นแฟนเขาเนี่ยหม่าม้ายังได้ไปนั่งในพระราชวังแวร์ซายอย่างนี้เลยนะ เออหม่าม้าก็เลยบอกกูอยากเป็นเมียเขานะ <laughs> ก็เออนะก็คือ <laughs> หม่าม้านี่โฟกัสผิดจุดนะเออนะก็ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็ตั้งใจนะคะทำธุรกิจแอมเวย์เนาะอิงบอกให้เนาะอิงอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เก่งโซเชียลมาตั้งแต่แรกนะคะถ้าวันนี้นะคะใครไม่ได้เก่งโซเชียลตั้งแต่แรกเหมือนอิงนะอิงบอกให้เนาะ ทุกอย่างเราเรียนรู้ได้ค่ะลองทำไปก่อนค่ะมันไม่มีใครแบบว่า ทำแล้วคุมโทนตั้งแต่แรกนะคะนอกจากไปลบรูปเก่าอะนึกออกปะหรือว่าสร้าง ไอ จี ใหม่นะคะก็เราก็ตั้งใจทำไปเลยนะคะก็อันนี้นะคะเป็นหนึ่งผลลัพธ์ละกันเนาะนะคะที่ถ้าอิงไม่ได้อยู่ในธุรกิจนี้นะยิ่งจะห่างไกลจากการไปงานนี้มากนะคะก็ไปงานนะคะปูซานฟิล์มนะคะที่ดาราเกาหลีนะคะหลายๆคนเนี่ยที่ชอบชอบนะคะ มีใครเป็น ชอบดาราเกาหลีไหมคะ อ่าเสียงดังเลยนะคะ <laughs> ก็ตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้เจอหลายคนมากๆเลยนะคะแล้วก็กรีดการ์ดนะคะแล้วก็เอ่อเป็นงานนะคะที่รวมดารานะคะของเกาหลีมาไว้ในงานนี้นะก็เป็นหนึ่งโอกาสนะที่เราทำธุรกิจนี้แล้วเราก็ได้นะคะอีกทริปหนึ่งนะคะก็สนุกนะคะเพราะมีเพื่อนนะคะแล้วก็มีน้องสาวไปด้วยกันนะคะก็คือทริปดูไบนะคะก็เอ่อได้เล่นอะไรที่เรา ไม่คิดว่าในชีวิตนี้เราจะเล่นนะคะ ก็เออก็ได้เล่น เพราะว่าเพื่อนบอกว่าเออมึงเป็น upline นะมึงลงด้วยนะคะ ก็เลยไปกระโดดอะไรก็ไม่รู้นะ เพราะเป็นคนกลัวความสูงเนาะนะคะ แล้วก็阿拉สก้านะคะเพิ่งกลับมานะคะ คือไปชมคลิปย้อนหลังของแอมเวย์ได้นะ คือแอมเวย์ดูแลเราดีมากๆนะคะ ก็ไม่ใช่แค่ดีธรรมดานะคะ ก็ดีแบบ โอกาสที่ถ้าเราทำเซเว่นน่ะอิงไม่รู้ว่าเราจะกล้าเอาเงินส่วนตัวของเราอะไปซื้อทริปแบบนี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ อิงอยากฝากไว้เนาะธุรกิจนี้นะคะเป็น เป็นหนึ่งโอกาสนะคะที่เปลี่ยนชีวิตจากเด็กธรรมดานะเด็กต่างจังหวัดนะมีใครในที่นี้เด็กต่างจังหวัดไหมคะ ว้าวนะคะก็ อิงเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าแบบโอ้พอเข้ามาในกรุงเทพทำไมมีแต่คนสวยๆนะคะ ก็เราแค่รู้สึกว่าเออธุรกิจนี้นะคะ เปลี่ยนจากเด็กธรรมดานะคะ ให้เป็นเด็กไม่ธรรมดาได้นะคะแล้วอิงก็เชื่อนะคะว่าธุรกิจนี้นะยังเป็นโอกาสนะคะสำหรับพวกเราทุกคนนะคะที่เปลี่ยนชีวิตที่พวกเราคิดว่ามันดีอะอยู่แล้วอะให้เป็นชีวิตที่ดีกว่าได้ ขอบคุณค่ะ